ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในรายการ Mr. s w a t TV นะครับ ส่วนนี้ผมก็ได้ไปเจอคลิปอีนี่มานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่านะฮะว่า เนี่ยนะฮะเป็นเด็กพิเศษนะฮะชื่อว่าปอนะฮะ แม่ เป็น เก่งครับ คนที่โรงเรียนชื่นชมนะ โอเคครับไปดูกันเลย ดูสิ เดี๋ยวเราจะดูให้จบเลยแล้วกันนะฮะ ว่าเขาท้าอะไรมาบ้างโอเคดู
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำ challenge กัน ซึ่งตอนแรกว่าจะท้า
Smoke weed every day.
แต่คลิปที่แล้วมันมีปัญหาครับผม ตายอะไรมาอีกครับผม ผมก็ต้องมาอธิบายเลยขออภัยด้วยผม พร้อมนะ คลิปที่แล้วเนี่ยมันได้มีปัญหา
เป็นคลิ ปที่ฮามากนะแต่เขาร้องฮามาก
เหมือนกันแต่หวังว่าคนท้านี่จะหมด ล้างทุกคนพร้อมนะ
ดูนะฮะดูนะฮะดูให้ดีครับ
B B A B
เอา B B A B เลยเหรอ ดูนะฮะ
หนึ่งไอแป
เยอะไป
นายเนี่ยแอปเปิล แอปเปิลแผล ไอเนี่ยแป
แหม
โนแปพายแอปเปิล อ่ะ แพนเนอร์โบแป ปายโลแป
บาโลแปะ
พายนะโปแป อ่ะมาโตเวลูวาโปแป
อะไรมาโตเวเลยและโตเปะอะไรไม่รู้ของเรานะครับ
เพนานาเนไปโปแป
เพนอาพายเดี๋ยวโป๊ปุ๊บเปะ โอเคครับจะดูให้จบ
เรื่องจะท้าใครต่ออย่างนั้นเหรอ
โอเคครับไปดูกัน
คนที่จะท้าต่อผม
นี่จะท้านะครับ
มันยังมีอีกหลายคนไม่ต้องห่วงผมว่า ยังไงปอก็ท้าแน่นอนผม
แน่ ดูดิจะท้า
ไม่ต้องเป็นห่วงผม
ใครบ้าง
ขอท้าพี่
ท้าใครนะ
นะผมแต่มันช่วยอะไรไม่ได้ผม ก็ต้องคิดหาคนอื่นผม คนแรกผม คนแรกนี่เป็นผู้เอารอดนะเป็นคนแรกเอาเป็นใครดีคนแรก เป็น คนนี้แล้วกัน
โอ้โห อย่าบอกนะ
เป็นคน นี้แล้วกันมิสเตอร์ไฟมัดทีวีครับผมคนที่หนึ่งนะ
โอ้โห ดู ช่อง